สวัสดีค่ะ ลูกนัทณัฐลินค่ะ อายุ 23 ปี มาจากซีซั่น 17 ค่ะ 3 ปีแล้วค่ะที่โสดมา คือมันก็มีคนคุยนะคะ ก็ตลอดตลอด ก็ชอบผู้ชายที่ดูแลตัวเองดี ชอบผู้ชายสูง แล้วก็ชอบผู้ชายคมๆหน่อยอะค่ะ สมมติว่าลูกนัดไปรายการแล้วมีผู้ชายชอบลูกนัดแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงคนอื่นๆที่ชอบผู้ชายคนนั้นด้วย ก็ถ้าผู้ชายชอบเรา ก็คือผู้ชายชอบเราอะค่ะ แค่นั้นต้องทำอะไรด้วยเหรอคะ ที่มารายการนี้มันเป็นการเปิดโอกาสตัวเอง ให้ได้เจอคนใหม่ๆโหฉันมาฉันต้องแบบต้องได้อะอะไรขนาดนั้นก็รู้สึกแบบใช้ชีวิตเป็นตัวเองอะค่ะ เป็นตัวเองแค่นั้นคำเดียวจบ